สวัสดีค่ะ รถกระบะสวยๆ ราคาสบายกระเป๋านะคะ เลขทะเบียนสวยด้วยนะคะ คันนี้เลยค่ะทุกท่าน สวยแบบครบๆนะคะ จบทุกอย่างค่ะ Mazda BT-50 แคปเปิดได้นะคะ เป็นรถยนต์มือเดียวป้ายแดง เครื่องดี แอร์เย็น ราคาถูกด้วยนะคะ ทรงสวยค่ะ แม็กหล่อ ยางดอกยังดีค่ะ สีสันตามรูปเลยนะคะ มีริ้วรอยร่องรอยตามอายุการใช้งานนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล Mazda BT-50 แคปเปิดได้นะคะ สะดวกคล่องตัวค่ะ ขึ้นลงก็สะดวกใส่ของสัมภาระก็ได้นะคะ กว้างมากค่ะทุกท่าน ใส่กันไปได้เลยนะคะ ใส่ตู้เย็นยังไหวค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นเล่มครบนะคะ 99,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้คุ้มค่าเกินราคา สนใจไปดูกันได้ค่ะ รถอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลปทุมธานีนะคะ ก่อนออกเดินทางนัดหมายกับผู้ขายก่อนนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลย นัดวันเวลาล่วงหน้าหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อคุยกันได้โดยตรงนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ